เนี่ยเลยตัดสินใจค่ะลงทุน 40%ค่ะในส่วนของ ROV แล้วก็โรงพยาบาลนี้ก็คือเป็นโปรเจกต์แรกค่ะหลังจากที่เราลงทุนด้วยกันค่ะ
โอ้ถือว่าเป็นต้องบอกว่าเป็น big name ของทั้งสองฝั่งเลยนะคะมาร่วมกันในครั้งนี้ แล้วถ้าเราได้นอกจาก 40%ที่เข้ามาร่วมลงทุนค่ะ ทางมาสเตอร์มีบทบาทยังไงบ้างคะในการที่เข้ามาร่วมทุนครั้งนี้
จริงๆเมื่อกี้คุณหมอก็มีเล่าไปหลายเรื่องแล้วนะคะต้องบอกก่อนค่ะว่าถ้าสมมติว่าเป็นในเรื่องของการในเรื่องของการขายในเรื่องของการทำศัลยกรรมอันนี้ตัว FC เนี่ยมันก็ต้องยกให้ทางคุณหมออิงนะคะในส่วนของตัวที่เราทำกับทางมาสเตอร์นะคะเราเข้ามาในเรื่องของดูแลระบบหลังบ้านดูแลในเรื่องของช่วยในเรื่องของการขายในเรื่องของ marketing เพิ่มในเรื่องของ Product เพราะเราเชื่ออย่างนั้นค่ะว่าตัวถ้าเป็นระบบ Senior ค่ะมันจะมี Product ทำให้ตัวในเรื่องของรายได้เนี่ยจะไม่ลดลงนะคะแล้วก็ลูกค้าของทางเราเนี่ยมีฐานเดิมที่ค่อนข้างอยู่แล้วนะคะดังนั้นเนี่ยมาสเตอร์เนี่ยค่ะจะดูแลเช่นในเรื่องของพวกตัวระบบนะคะที่เป็น HIS นะคะตัวระบบบัญชีต่างๆนะคะแล้วก็รวมถึงในเรื่องของการทำ product ใหม่แล้วก็นอกเหนือไปจากนั้นนะคะเรามีการส่งคุณหมอต่างชาติค่ะเข้ามา share location ก็จะมีคุณหมอสปาเตเลียนะคะซึ่งตอนนี้เปิดโรงพยาบาลที่เชียงราย
พูดกันมาจากหลายคนเลย
การเปิดปีที่แล้วครึ่งปีนะคะ 100%ในเรื่องของ
996 996 5969
5969 แม่ไม่รู้ ที่ต้องบอกว่าอยู่ในโปรของการทำศัลยกรรม
มีคิวไหมคะหรือว่าเข้าห้องรอก่อน
จะเป็นในเรื่องของตัว
พี่นิกกี้เรามีคิวไหม
หืม นี่ไง
เราเชื่อค่ะว่า
หรือว่าต้องเข้าห้องรับรองก่อน
จักแล้วเดี๋ยวถามเราก่อน
แล้วก็ที่เราเ
อันนี้บัตรอิหยังนะ คิว
บอค่ะบ่แม่นอันนี้บัตรสัมมนาคุณ
ตั้งแต่การยกโรงพยาบาลเพชรบ้านแพงค่ะนวัตกรรมที่ต้องบอกว่าตอบโจทย์เทรนด์ทุกอย่างของด้านสถานความงามค่ะ
คิวเอาบ่
คุณหมอคะมาเต็มห้องขนาดนี้เพื่อเปลี่ยนค่ะที่เราพูด
อ่าพี่ดิว
สวัสดีค่ะ
อย่างแรกค่ะเมื่อกี้คุณหมอดิวก็ได้บอกไปว่าการที่เราเปิดโรงพยาบาลได้มันก็สร้างในเรื่องของมาตรฐานสร้างความพึงพอใจค่ะแล้วเราก็เชื่อค่ะว่าจริงๆเนี่ยไม่ได้มองแค่
มานานไหม
40% นะคะใช่ค่ะเรา
มีคิวบ่
ถ่ายคลิป
ของเรา
เอาลงคลิปอยู่บ่
เราแค่เชื่อว่า
มีคิวไหมเขาถาม
ให้ลูกค้า
เขาเจ้าถาม
ความมั่นคงมากยิ่งขึ้นที่จะเกิดขึ้นในกลุ่มธุรกิจนี้เลยนะคะและให้คุณหมอดิวนะคะเป้าที่คุณหมอดิววางไว้สำหรับ KRA ของเราค่ะ
ขอโทษค่ะขอโทษค่ะเชิญเลยค่ะ
รองประธานหอการค้าขอนแก่น
เดี๋ยวเราจะมีเข้าห้องเลย
แน่นอนนะคะและนี่คือเรื่องราวนะคะของ KRA ในวันนี้ค่ะและในโอกาสนี้ทั้งสองท่านอยู่กับเราแล้วนะคะเปิดพื้น ที่ตรงนี้แล้วนะคะให้ท่านสื่อมวลชนนะคะแล้วก็ท่านผู้มีเกียรติทุกท่านที่มาร่วมงานในวันนี้สำหรับท่านที่มีคำถามนะคะที่สนใจจะซักถามนะคะเดี๋ยวขออนุญาตมีทีมงานเดินไมค์ให้นะคะเรียนเชิญได้เลยค่ะ ขอท่านแรกเลยค่ะ
สวัสดีค่ะอยากเรียนถามพี่ดาวค่ะว่าโมเดลการทำธุรกิจในลักษณะการร่วมพันธมิตรแบบนี้มันจะสนับสนุนมาสเตอร์ในการเติบโตอย่างไร แล้วก็รูปแบบนี้จะไปในจังหวัดอื่นหรือภูมิภาคอื่น
เชิญเข้าห้องรับรองนะคะ
คือในส่วนของตัวมาสเตอร์
อีบิ๊กอีบิ๊ก
เราแบ่งเป็นสองก้อนค่ะก้อนแรกเนี่ยคือเรื่องของการขยายตัวมาสเตอร์ ก้อนหนึ่งค่ะคือเรามองตัวเองเป็น specialty hospital ดังนั้นเนี่ยในเรื่องของการสร้างกรุ๊ป Aesthetic and Surgery เรามองการขยายในรูปแบบนี้ เราเชื่อค่ะว่าในอนาคตอันใกล้เนี่ย 3-5 ปีข้างหน้าเนี่ยค่ะมันจะเป็น special เช่นเวลาคนอยากทำศัลยกรรมเนี่ยจะไม่ได้เดินเข้าโรงพยาบาลทั่วไป แต่เขาจะเข้าโรงพยาบาลศัลยกรรม
ตามมาเลย นิกกี้ ไล่ตังค์
โอ้ เฮียหน่อย ขอโทษค่ะ
ต้องอยู่ที่
เขาแบบเนี่ยมาเข้ามา วันนั้นจะไปร้องเพลงแล้วทีนี้ไปเจอพี่โน้ตพี่โน้ตบอกมามาถ่าย
คืนนี้คุณจะต้องแม่หาคนมาดูแลหน่อยแต่ผมจะต้องไปฟิน
ได้ สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
มี พี่เลยนี่ให้กับแม่ดีให้กับเรื่องของเรา
ห้าครับ รับแขก
รับแขกซอย
รับ
รับแขกซอย
บ้านนี้ไอ้โรงเรียว
ไม่เป็นอย่างไรได้บอสบิ๊กโรงเรียน บอกข้างนอกแบบเสียงดัง อย่าพูดไปเสียงดัง
สวยเราไม่ได้ งานเปิดโรงพยาบาลบริเวณคลินิก ไม่ใช่
อ๋อนี่ไงงูมันนั่งอีมานั่งนี่
โรงพยาบาล
มาเร็วแล้วมานั่ง
มาลูก
ใช่
น้ำประลงชีวิต
ลูกสาวมานี่
สวัสดีค่ะ
ไปนั่ง
โ
พันล้านไปใครอ้อต้องพูดว่าไง
พี่แหละ
ไม่พูดใครอ้อเอาเอางานนี้
ไม่ใ
ใครอ้อใครอ้อทีหลัง
นี่เอานี่นี่
เอาดิเอาดิเอาดิ
KRM House
อันนี้เราเปิดตัวนักแสดงใครว่าหรอ
นี่ คือแบบครบหมดเลยเนี่ย
ก็วันนี้นะครับมางานเปิดตัวโรงพยาบาล KRM Hospital นะครับ แล้วก็ยินดีกับ คุณหมอกรวินนะครับ แล้วก็บอสโนตของเรา
วันนี้เราจะแก้ไหนบ้างครับรู้สึกอยากแก้ตรงไหนไหมครับ
ก็อยากทำเพิ่ม
อุ้ยแค่พูดเรื่องแก้ก็ไฟดับเลยไหม
อ๋อ สวิตช์ไฟอยู่ตรง
อ๋อมาฝรั่ง
เดี๋ยวโรงพยาบาล KRM ก็เรียกเราเป็นพรีเซนเตอร์เองแหละ
บ่เป็นกับมาโลด
เอาว่าเป็นกับตรงมาเห็ดบอกผมมีหม่องลงเหรอเดี๋ยว
มันถึงเหมือนมันเนี่ยเข็มจิ้มไม่ได้แล้วนะฮะ
วันนี้นะครับก็น้องชายบีผู้ยอดฟินแลนด์นะครับ ตามด้วยพี่ดิวธีรพัฒน์นะครับ แล้วก็ผู้
ให้แม่บีทายว่า พ่อโจเห็นลูกสาวครั้งแรกวันนี้พูดว่าอะไร
น้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนะครับทุกคน แล้วก็แม่นกน้อยไพรนะครับ
เอามา สวัสดีค่ะ เออว่า
แล้วก็พี่โน้ตของ
งามแต่ลูกสาวงาม
ได้บอกว่าได้หรอ
ไม่เงินเปย์แล้ว
เออ
ไม่ไหวแล้วหมอมาแห้ง
แล้วก็เฮียนะครับมา
ดี
เฮียหน่อยครับ
เฮียหน่อยครับทุกคน
หมอลำไอดอลครับผม
หมอลำไอดอลนะครับทุกคน
เขาต้องเสียงดังเลย
คือวันนี้ถ้าผมไม่มาจะนอนไม่หลับ ไม่มา
บ่มาบ่ได้เลย
แรกงานแสง
ไม่เพราะว่าคือบอสโนตทักหาเป็นการส่วนตัวด้วย วันนั้นดึกๆกับน้องบิ๊กเนาะถ้าไม่มาก็คือไม่ได้มีแต่ คือมีแต่เนี่ยมีแต่
หมู่กัน
คนกันเอง
พี่โนเราแซว
คนกันเอง
พี่โนแซวดีว่าคือประมาณจาก3 ทุ่มดีบอกว่างานฟรีขี้อย่างมากมากับว่าเด็กมาจ่ายเงินจ่ายอย่างไอ้นอกดีบอกว่ามากับมาฟรีขี้อย่างมากดีว่า
มาอย่างไรกันเลย
เดี๋ยวอะไรนะฮะเฟซบุ๊กโดนบล็อกเฉย
ช่วงนี้เฟซบุ๊กสงบว่างพี่เราโดนบล็อก
จริงเหรอ
ไม่ค่อยได้
จะเปิดได้เมื่อไหร่อ่ะ
ๆวันที่ 18
ช่วงนี้ว่าได้ครับ
ขายแต่เพจใช่ไหม
บล็อกช้า
เพจก็อะไรไม่ได้เลยไลฟ์ไม่ได้อะไรไม่ได้เลย TikTok ก็โดนแบน
เอ้าโดนอีกแล้วเหรอ
โดน
ข้อหาอะไร
แบนตัวด่าคนนั้น
อ๋อด่าคนเลยโดน
นั่นนั่นนู่นบอกนั่นบอกนั่นบอกกัน
เมื่อวานได้บาร์โฮสกี่คน
เราด่า
เมื่อวานได้น้องน้องได้บาร์โฮสกี่คน
ปากเราที่ว่างวันนี้
เขาบอกว่าพี่ดิวอะไม่ไปบาร์โฮสหรออะไรอย่างเงี้ยก็เลยบอกว่า